โอ้ย แกคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอนางบิว ต้องตามแกให้เจอจนได้
ทิ้งเหรอพี่ โอ้ย ผมเนี่ยสงสัยต้องราคาแพงมากๆเลยอะถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายนะต้องได้หลายตังค์แน่เลยว่ะ
อย่านะอย่าทำฉันนะอย่าทำฉันนะ
เฮ้ย ผมพูดได้เหรอวะ เฮ้ยแกเป็นใครอะ เฮ้ย
บิวอยู่ไหนอะออกมาเดี๋ยวนี้นะบิว
เฮ้ยจะทำอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนเข้าบ้านฉันทำไมออกมา นี่เธอทำอะไรของเธอฮะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปสิออกไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไปบอกให้ออกไปไงยังอีก ออกไป เฮ้ย นั่นผัวเธอเหรอเขามาตามเธอแล้วนี่ออกไปหาผัวเธอสิไปออกไป
บิว อยู่ไหนอะ ออกมาเถอะบิว ยังไงเนี่ยเราเป็นผัวเมียกันนะ นี่คุณอยู่แถวนี้ใช่ไหมบิว ออกมาเถอะนะ เราจะได้กลับไปทำอะไรสนุกสนุกกันต่อไง
ฉันขอร้องนะคุณคุณช่วยฉันหน่อยนะช่วยพาฉันหนีหน่อยนะ
แกนึกว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอนางบิว ฮะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยดิวะ ไอ้บ้านี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ ฉันนึกว่าเมียฉันอะ นี่ ถามหน่อยสิ เธอเห็นผู้หญิงที่ถอดรองเท้าวิ่งมาแถวนี้บ้างไหม
ไม่เห็นอะ
อย่าเพิ่งตอบสิ ฉันมีรางวัลให้เธอด้วยนะ
แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย
ไหน นี่เมียฉันอยู่ไหน ใครอยู่ในนั้น
ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ เฮ้ยมันบ้านฉัน
หลีกไป
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าโอ๊ย เฮ้ยนี่มันบ้านฉันบอกว่าไม่มีใคร เฮ้ย เป็นไง มีไหมล่ะบอกแล้วว่าไม่มีเนี่ยอย่าเห็นว่าฉันเป็นคนจนเนี่ยแล้วจะมารังแกกันง่ายๆนะเว้ยฉันรู้จักตำรวจเยอะนะจะบอกให้จะลองไหม
โอเคโอเค ฉันขอโทษแล้วกันเอางี้ ฉันถามเธออีกทีหนึ่ง เธอเห็นผู้หญิงที่ถอดรองเท้าวิ่งมาแถวนี้บ้างไหม ไม่พอเหรอ อ่ะพอไหม แล้วที่นี่เห็นเมียฉันไหม
เห็น
เขาอยู่ไหน
นู่นในถังขยะนู่นนะ
เฮ้ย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 
ปิดเร็วปิด
เฮ้ย
ปิด ปิดเร็วหนีสิหนีวิ่งวิ่งเร็ววิ่งไป
ไปนะเว้ยไปนะเว้ย เฮ้ย โถ่เว้ย แกคิดจะฉันพ้นเหรอวะ เดี๋ยว จะไปไหน ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมบิว ฉันตามหาเธอจนเจอ ใส่รองเท้าแล้วก็ไปกับฉัน เร็ว
เฮ้ยถอยไปนะเว้ย
บ้านนี้มันหาเรื่องจริงนะ แกคิดเหรอฮะว่าไม่แค่นี้ทำฉันได้ฮะ
เดี๋ยว แกคิดเหรอว่าฉันจะโง่ขนาดนั้นอะฮะ
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะอีบ้า เฮ้ย
คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจ
เฮ้ย
มีอะไรครับ
ไอคนนี้ค่ะมันทุบรถค่ะคุณตำรวจ
เอ้ยไม่ใช่นะครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำนะนางบ้านนี่มันทำครับอย่าไปเชื่อมันนะครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจความจริงแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะมันคือผัวของผู้หญิงคนนี้แล้วมันอ่ะก็ทำร้ายร่างกายของผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะไม่เชื่อคุณตำรวจดูสิคะ
เฮ้ย เออ ไม่ไม่จริงนะครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำนะครับอย่าเชื่อยายบ้านนี่นะครับ
สองคดีเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำลายร่างกายอ่ะไปครับไปโรงพัก
ไอ้ผมไม่ได้ทำคุณตำรวจ
ไปเลยไปไป
ไม่
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะที่เธอช่วยฉันอะ ตอนแรกอะฉันคิดว่าเธอจะบอกที่ซ่อนฉันแล้วอะ ทำไมเธอถึงเปลี่ยนใจหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฉันเห็นคนเดือดร้อนอ่ะฉันก็อดไม่ได้ฉันก็ต้องช่วยเหลือคุณแล้วยิ่งเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียด้วยแล้วเนี่ยถ้าไม่ช่วยหรือว่านิ่งเฉยอ่ะไม่ได้หรอกค่ะเพราะเนี่ยมันคือปัญหาความรุนแรงของครอบครัวค่ะ
เอ่อ คุณคะ คุณอยากใส่รองเท้าสวยๆไหม เพื่อเป็นการที่ฉันตอบแทนคุณอะฉันจะหางานดีๆให้คุณทำคุณเนี่ยจะได้มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆรองเท้าใหม่ๆไปอยู่กับฉันนะคะ ฉันจะดูแลคุณเอง
ขอบคุณนะคะ เลอะนะคะ